ราสเบอร์รี่ที่แช่แข็งไว้จ้ะ ที่ไปเก็บปีที่แล้วเนี่ยจากหน้าร้อนเนาะ เนี่ยมาแช่แข็งไว้แล้วออกมาทำขนมจ้ะ กินกับโยเกิร์ตก็ได้ เอามาทำอะไรได้หลายอย่างจ้ะ กินอย่างนี้เลยก็ได้จ้ะ เนาะ กินกับโยเกิร์ตก็อร่อยจ้ะ นี่แม่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย <laughs> ช่ำช่ำช่ำ โอ้ย กล้องไม่โฟกัส <laughs> ลูกใหญ่ดีเนาะ ลุงชอบกินกับโยเกิร์ตจ้ะ ฉันก็ทำขนมจ้ะ ชอบเก็บไว้หลายๆ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อจ้ะ หน้านี่ หน้าร้อนมันจะอร่อยจ้ะ หน้าหนาวมันจะไม่อร่อยเนาะ แบบเขาเอามาขายยังไม่รู้มาจากไหนเนาะ มันจะไม่อร่อย มันจะเปรี้ยว บางทีมันก็จืดจ้ะ มันไม่หวานเนาะ จากแช่แข็งนี่อร่อยจ้ะ ฉันจะเอามาทำขนมชีสเค้กจ้ะ นี่ทำเนื้อชีสไว้แล้วเนาะ รอแป้งจ้ะ แช่แข็งตาม 30 นาทีอยู่เนาะ ปีนี้เก็บไว้หลายๆ เนาะ เนาะ เก็บแช่ตู้เย็นไว้หลายๆ แช่แข็งจ้ะ แช่แข็ง ไม่ใช่แช่เย็น แช่แข็งเลยเนาะ ฉ่ำๆ เนาะ อร่อย อร่อย